เอาละครับวันนี้เก็บ People Playground นะครับ อย่างที่ผมบอก ไปคลิปก่อน ว่าผมจะมาสอนทำอุปกรณ์นะ นี่ อันนี้คือ นี่จะเป็นพวกมีดนะ บอกเลยนะว่าดาบ lightsaber นี้ถือว่าดีมาก ฟิง วิธีการที่คุณจะแบบให้มันหยิบเนี่ยมันจะหยิบมันหยิบไม่ได้นะครับ ให้ทุกคนกด ให้ทุกคนแบบเช่นจะหยิบมีด ให้คน กดตรงนี้ให้จับมือค้างไว้ครับหรือว่าจะไปแล้วก็จะไปจับอย่างนี้ก็ได้จับอย่างนี้ก็ได้เลยเนี่ยจับอย่างนี้ก็ได้แล้ว ถ้ากดอีก คือการกด F ค้างเฮ้ย เป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วให้ทุกคนกด F F ปุ๊บ นี่เห็นไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วถ้ากด F อีกรอบหนึ่งก็จะเป็นการเอาออกเครื่อง หรือว่าจะทำให้แบบมันง่ายๆก็คือ ให้ทุกคน เอาอยู่อย่างนี้ใช่ไหม หยุดเวลาไว้ แล้วก็เอา ไม้เบสบอลมาเลย นี่เอาอย่างนี้ประมาณใกล้ๆมือนะคะ ถ้าเกิดแบบไกลอย่างเงี้ยก็จะแบบหยิบไม่ได้นะก็จะประมาณนี้แล้วก็หยิบอย่างนี้ก็จะได้แล้วเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม ติดคอตาย ส่วนลูกธนูนี่คือว่าแบบ มันชื่อคนครับดูนะมันแบบจะทะลุแบบอย่างเงี้ยเลยครับ แล้วเวลาเราปล่อยจากที่สูงอะ สโลก่อนเห็นไหมมันจะแบบมันจะลงแบบส่วนนี้เลย จะถึงจะปล่อยยังไงมันก็จะลงส่วนแบบนี้อย่างเดียวนะครับ จะลงมาข้างล่างอย่างเดียว ปักหัว ฉับ ตาย ลืมบอกไปเลยนะคะคลิปก่อนผมลืมบอกไปนะ ถ้าคุณจะดูเลือดเนี่ยว่ามันจะว่าเลือดอยู่เท่าไหร่หรือตายยังให้กดตัว S นะครับนี่กดตัว S เราจะดูเลือดนะ สมมตินี้ไม่มีอะไรใช่ไหม ทุบลงทุบลง เห็นไหมอันนี้จะค่ากากบาทคือตายแล้วนะคะถ้ากากบาททั้งหมดคือตายแล้ว นะสมมติว่า วันนี้เราปักแค่ ขานี้เห็นไหมเห็นไหมอันนี้เลือดมันก็จะค่อยๆลดไปเรื่อยๆนะถ้าเกิดเลือดไหลเนี่ยเลือดมันก็จะเริ่มลดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกลายเป็นกากบาทครับแต่สมมติว่าถ้าเกิดเป็นมือหรือขาที่เป็นกากบาทก็คือขาหักหรือมือหักนะครับ อย่างเช่นไหนอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวนะ เนี่ย เห็นไหมนี่คือมือหักนะครับเนี่ยมือก็จะควบคุมอะไรไม่ได้เลย เห็นไหมมือก็จะหักเลยอย่างเงี้ยครับ ส่วนอาวุธที่เป็นปืนก็เหมือนกันเลย อาวุธที่เป็นปืนนี้มีหลายแบบเลยนะบอกเลยนะครับปืนที่แรงโหดที่สุดก็คือปืนนี้นะ เดี๋ยวยิงใส่ให้ดูไหมครับทุกคน ขาดสองท่อน ปุ้มตาย วิธีการกดแบบสมมติว่า เสียบมาอย่างนี้ใช่ไหม คุณจะแบบ จะใช้งาน แต่จะให้มันยิงเนี่ยก็กดให้กดตัว F นะครับกดคลิกค้างไว้แล้วก็กดตัว F หรือว่าจะไม่ค้างก็ได้เอาวางอย่างนี้เลยก็ F อย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วจะต้องแบบคลิกมาอย่างนี้ แล้ว F อย่างเงี้ย แล้วถ้ากดตรงนี้กดค้างไว้นะครับแล้วกด D กับ A เป็นการหันนะครับถ้าจะให้เร็วก็ กดตัว เนี่ย แต่ไม่จำเป็นหรอกนะ แต่แบบเมื่อกี้อันนี้ผมคิดเองเลยนะ มันแบบ เนี่ย เอาสต็อกเวลาแล้วก็แบบยิงไปรัวๆเป็นชาร์จพลังแล้วก็ ตูม หาย ไปไหนอะโอ้โห ปืนแบบปิวไปเลยส่วนปืนนี้ก็ดีอยู่นะเป็นปืนแบบมันจะแบบมันจะเด้งอ่ะเนี่ยนะจะเด้งเห็นไหม เนี่ยมันจะเด้งมันจะเด้งแล้วมันก็จะไปหยุดบางที่ เด้งไปเด้งไป ไม่โดนคนเลย ตูมเนี่ยเด้งมายังเด้งมาครับ โหเฮ้ย อึดไปไหม ทำไมถึงไม่ตายโนปูเข้าไปเข้านี้ทำไมเลือดถึงไม่ลดเอามือหักแล้ว แต่ปืนนี้ก็จะเป็นปืนแบบตั้งฐานเหมือนทหารนะครับ นี่กดเลื่อนได้กด F ปุ้มปุ้ม ชาร์จพลัง โอ้ กระเด็นเลย สปืนนี้จะเป็นปืนช็อตนะครับนี่ เห็นไหม กดค้างก็ได้ ค้าง ช็อตทีไฟไหม้เลย ส่วนปืนอีกนึงก็เหมือนกันนะคะแต่แค่ว่ามันจะเป็นแบบเป็นช็อตแล้วพอช็อตปุ๊บก็จะแบบสลบนะครับ เช่นนะ อันนี้คือเดี๋ยว หยุดหน้านายไอ้ต้องโดนอย่างเงี้ยครับสมมติว่านี่คือตำรวจแล้วก็ ช็อตใส่นะคะแต่นี่คือยังไม่ตายนะแค่สลบเฉยๆนะคะนี่ยังไม่ตายนะแค่สลบเนี่ยครับ ส่วนอย่างต่อไปก็คือ ปืนนี้ก็จะเป็นปืนแบบเลเซอร์ เอาให้ทุกคนไปลองกันเองนะ มี RPG แล้ว พวกนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับนี่เป็นไฟ มันจะจุดให้เลยจะ แบบ นี่กด F ก็ได้นะ อย่างเช่นทีวี แต่มันเหมือนคืออย่างนึงเนี่ยมันทุบทีพังเลย เก้าอี้ก็ จุดไฟใส่เก้าอี้บอกแล้วครับถ้าแบบเนี้ยมันโดนคนหรือโดนบางอย่างจะไหม้เลยครับเนี่ย บางอย่างก็ไม่ไหม้นะ นี่ เป็นเสียง ไม่มีประโยชน์ ส่วนระเบิดนี่ก็คือแบบระเบิดนี่คืออันนี้คือนิวเคลียร์ ไม่อยากระเบิดหรอกแต่อันนี้ระเบิดนี้ก็แรงอยู่นะครับ อันนี้ก็ด้วย แต่แค่ว่า ระเบิดไดนาไมต์ ปุ้ม มันจะเป็นระเบิดหนามนะคะ ทุกคนกดระเบิดแล้วมันจะลอยนะมันก็จะกระจายเห็นไหมมันก็จะกระจายหนามไป ส่วนนี้ กด F มันไม่ไปใช่ไหมให้ทุกคนเอาไม้ตรงนี้มา ให้กด F แล้วก็ไปจุด ตุ่ม ระเบิดนี้แบบเป็นเหมือนระเบิดกัมมันตรังสีนะครับนี่ระเบิดแล้วคนจะกลายเป็นแบบกระดูกเลย ส่วนระเบิดนี้ก็จะเป็นระเบิดเหยียบนะ กด F มันไม่ได้นะต้องไปเหยียบครับทุกคน ส่วนระเบิดนี้ก็จะเป็นแบบระเบิดแบบตัดไฟฟ้า ระเบิดปุ๊บระเบิดได้แค่2ครั้งนะ ระเบิดปุ๊บก็ไฟฟ้าก็จะไม่สามารถทำงานได้ ต่อไปก็คือรถ นี่ แล้วก็กด F ไปแล้วเห็นไหม อันนี้คือรถนาคตนะครับ ส่วนนี้คือรถถัง รถถังก็สามารถยิงปืนได้ กดตรงนี้ กด F ไม่ต้องกดก็ได้ วางอย่างนี้ก็ได้ครับ หรือว่าจะกด Q เพื่อกลายเป็นอย่างนี้ก็ได้ แล้วคันนี้ข้อเสียอย่างหนึ่งคือ แบบ ไอ้ตรงเนี้ยมันต้องไปหยิบ มันต้องแบบลงข้างล่างดีกว่านะเนี่ย เวลามันเปิด มันเปิดยากครับทุกคนเนี่ย เนี่ย อ่ะ พังไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไม่ทะลุ แต่รถมันก็เหมือนจริงนะ มันก็แบบพังสามารถพังได้นะคะ จักรยานก็ ส่วนอันนี้มันไม่สามารถขยับได้นะ มันต้องแบบลาก เหมือน เนี่ย เห็นไหมเอ้ย แล้วอีกอย่างหนึ่งเลยคือ ถ้าเกิดคุณคลิกขวา แล้วคุณแบบไม่ชอบสีนี้จะเอาสีใหม่อ่ะ ให้กด next เอนะครับ นั้นจะเปลี่ยนสีให้ จะเปลี่ยนรูปร่างให้ ส่วนรถถังไม่สามารถทำได้นะ เนี่ยอย่างเงี้ย แบบหายังไงมันก็หาไม่เจอ อยากเอาแบบสีอีกอันนึงก็คลิกขวา นี่กดนี้ นี่ก็เปลี่ยนสีให้แล้ว เปิดประตูได้ด้วยนะ พังเฉย นี่เปิดอย่างนี้ ส่วนสิ่งต่อไป ยาอันนี้ ยาที่เหลือไม่ค่อยมีประโยชน์ ไม่ค่อยมีอะไรหรอกครับ ยาที่ดี ทุกคนครับ ถ้าเกิด อันนี้คือแบบถ้าเกิดคน ทุกคนเนี่ย เอายาพวกนี้มาฉีดใส่คนเนี่ย ก็จะกลายเป็นซอมบี้นะครับ ฉีดใส่คนทั้งหมดเลยเนี่ย แล้วก็จะกลายเป็นซอมบี้เหมือนตัวเนี้ยที่ผมเซฟไว้เนี่ย เนี่ยตัวนี้ นี่แบบนี้เป็นซอมบี้แบบนี้ ไม่ตาย ไม่ตายนะคะ ไม่สามารถตายได้ ต้องยิงใส่ ต้องแบบทำลายหัวอย่างเงี้ยเลยนะ อันนี้มันทำเท่าไหร่ก็ไม่ยอมตาย เลือดไม่ยอมลด ทำลายหัว มันต้องแบบใช้อะไรทำลายหัว อย่างเช่นปืนใช้มีดอะไรก็ได้นะ ส่วนยาอันนี้จะเป็นยาแบบ เขานะ พอฉีดเข้าไปปุ๊บแบบเลือดมันก็จะเพิ่มนะ เฮ้ยคนนี้ครับเขาติดเชื้อครับทุกคน เฮ้ยโดนยาอันนี้ฉีดแน่เลยเนี่ยโดนยานี้ฉีดแน่เลยอ่ะ ฉีดเข้าไป นี่โอ้โหกลายเลือดกลายเป็นเหมือนเดิม มีเชื้อซอมบี้อยู่ข้างในเฮ้ย นี่นายติดเชื้อ ต้องเสียเข้าไป แต่มีบางส่วนที่ยังเป็นซอมบี้ ส่วนน้ำยานี้ก็ไม่มีเลยนะครับ มันจะแบบทุบแล้วก็ระเบิดตูม เห็นไหม